ครับวันนี้นะเราจะมาดู วิธีการ เช็คโค้ดแล้วก็ลบโค้ดแล้วก็ตั้งค่ากล่อง ECM กันนะครับในหลังจากที่เราซ่อมนะซ่อมรถที่เป็นระบบหัวฉีดหรือว่า เปลี่ยนอะไหล่อย่างเช่นเปลี่ยนหัวฉีดนะครับเปลี่ยน เรือนลิ้นเร่ง เปลี่ยน ตัว วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะของรถนะครับในระบบหัวฉีดนั่นเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมาดูว่า ในกล่องของเราเนี่ย มีเรียกว่ามีปัญหาหรือข้อบกพร่องหรือว่าข้อมูลผิดพลาดใดๆหรือเปล่าที่ค้างอยู่ในกล่องโดยทั่วๆไปนะครับจะใช้จะทำด้วยสองวิธีคือหนึ่งทำด้วยเครื่องมืออันที่สองนะครับใช้แบบง่ายๆนะครับก็คือ ใช้สายไฟนะสายไฟทั้งสองเส้น ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะมา เช็คแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็วิธีการดูไฟที่หน้าปัดอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับอันนี้ก็เป็นขั้ว ดีเอ่อขั้วตรวจสอบนะครับข้อข้อบกพร่องของรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องเปิดชิ้นนี้เปิดชิ้นนี้มาดึงมาปุ๊บแล้วก็จะมีกิ๊บนะครับเราก็ต้องแกะแกะฝาครอบมันออก นะทีนี้พอเราแกะฝาครอบออกปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า เราจะจิ้มขั้วไหนหรือว่าจะจิ้มสีอะไรนะให้เราสังเกตให้ดีนะครับสายไฟจะมีทั้งหมดสี่เส้นนะครับมีสี่เส้น นะเราเราสังเกตว่าถ้าคู่ไหนนะครับเนี่ยเราแบ่งเป็นเป็นสองฝั่งแบบนี้ นะเราเราแบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าคู่ไหน นะมีสีน้ำเงินคาดดำ นะครับคู่นั้น จิ้มไม่ได้นะครับก็คือคู่นี้ นะคู่นี้เนี่ยมันจะมีน้ำเงินดำน้ำเงินดำนี่คือเป็นเป็นไฟเมนนะครับคู่นี้นะครับคู่ คู่น้ำเงินคาดดำกับสีเหลืองนี้จิ้มไม่ได้นะครับเราก็จะมาดูอีกข้างหนึ่งนะซึ่งในรถแต่ละรุ่นนะของ Honda นั้นนะ สีจะต่างกันออกไปนะครับอันนี้จะเป็นเขียวคาดดำกับน้ำเงิน นะวิธีการก็คือใช้สายไฟที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป แบบนี้ ครับจิ้มให้ถูกให้ถูกสีนะครับเขียวคาดดำกับน้ำเงิน นะเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาดูที่หน้าปัด เราทำการเปิดสวิตช์กุญแจ ปึ๊บ นะครับ เราจะสังเกตว่า จะมีไฟนะไฟเช็คโค้ดตรงนี้ นะครับ กระพริบนะถ้าลักษณะนี้แสดงว่าในกล่องเราเนี่ยนะครับมีมีรหัสค้างอยู่ อันนี้เราจะมาลองนับกันดูว่า ไฟเนี้ยมันกระพริบกี่ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเจ็ดครั้งนะครับนับอีกทีหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับอันนี้มันจะเวียนขึ้นอยู่เงี้ยเจ็ดครั้งตลอดเจ็ดครั้ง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 อันนี้แสดงว่าในกล่องเรานั้นน่ะมีรหัสข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องนั้นอยู่หนึ่งรหัสนะถ้าเป็นรหัสเจ็ดตรงนี้ นะครับให้เราทราบไว้ได้เลยว่าเนี้ยเป็น เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับก็คือเป็นกระพริบเจ็ดครั้ง นะครับ นะอันนี้เราจะมาดู ว่า เราจะลบมันอย่างไรนะก่อนอื่นเลยเราก็เราต้องปิดสวิตช์กุญแจก่อน นะปิดสวิตช์กุญแจ แล้วก็มาดูตรงนี้ นะครับ เรา จะทำจะเราจะทำไปพร้อมๆกันนะก็คือ เปิดสวิตช์กุญแจ นับหนึ่ง สอง สามดึงออกเสียเข้าไป แล้วเรามาสังเกตไฟ นะครับ ถ้าไฟกระพริบยาวอย่างนี้ตลอด นะกระพริบตลอดเลยแสดงว่าเราลบสำเร็จนะครับเราลบสำเร็จ นะเวลาที่เราดึงเราดึงสายไฟออกจาก ขั้วตรวจสอบข้างหนึ่งแบบเมื่อกี้เนี่ยเราจะดึงออกนานเกินสิบวินาทีเพราะถ้าเกินสิบวินาทีปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะทำการลบไม่สำเร็จนะวิธีการเช็คว่าว่ายังมียังมีข้อบกข้อผิดพลาดอยู่ในกล่องไหมก็คือดับดับสวิตช์กุญแจก่อน แล้วเปิดมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ไฟ เอฟ ไอ หรือไฟ Engine เนี้ยต้องติด ยาวตลอด นะติดยาวตลอด นะครับติดยาวตลอด อ่ะอันนี้ก็คือเสร็จสิ้นการลบโค้ดนะครับที่ติดอยู่ใน ในกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อที่วิธีการตั้ง ตั้งค่ากล่อง ECM นะครับ นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือปลั๊ก อุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็คือมันจะอยู่ใต้นี้นะอยู่ใต้นี้ นะครับจะอยู่ใต้นี้แล้วทำการนะครับ ปลดล็อกปลดนะปลดปลั๊กออกมาออกออกมาข้างนอก นะแบบนี้ นะ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมสายไฟอีกเส้นหนึ่ง นะเอาไว้ซึ่งเส้นที่เราลบโค้ดเนี่ยยังอยู่นะ ยังอยู่นะยังอยู่ตรงนี้นะครับยังไม่ออกนะ อ่าเสร็จแล้วเตรียมสายไฟอีกเส้นหนึ่งเอาไว้ แล้วก็ต่อคอมเข้าไป ต่อเข้าไปแบบนี้ ครับ ต่อเข้าไปนี้เสร็จปุ๊บเปิดสวิตช์กุญแจ เปิดเรานับหนึ่งสองสามแล้วเราก็ดึงออก เราก็มาสังเกตไฟที่หน้าปัด นะครับ ไฟที่หน้าปัดต้องกระพริบตลอดแบบนี้ อันนี้คือถือว่าตั้งค่ากล่อง ECM นั้นสำเร็จ นะครับนี่สำเร็จแล้ว นะครับสำเร็จแล้วปุ๊บเราก็ปิดสวิตช์กุญแจ แล้วก็เสียบ เสียบเซ็นเซอร์กลับไปที่เดิม พอแล้ว ต้องถ่าย เมื่อเราทำการลบโค้ดแล้วก็ตั้งค่ากล่อง ECM เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย นะก่อนที่เราจะ เสร็จสิ้นกระบวนการหรือวิธีการ ลบโค้ดแล้วก็ตั้งค่ากล่อง ECM เนี่ยอยากจะให้ดูอีกสักนิดหนึ่งก็คือวิธีการปรับโหมดนะครับปรับโหมดการการ การฉีดนะครับโดยปกติแล้วรถธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่โหมดหนึ่งนะทำได้โดยก็คือเสียบ เสียบสายไฟแบบเนี้ยไว้ที่ตำแหน่งเดิมเนี่ยตำแหน่งที่เราลบโค้ดเนี่ยเสร็จแล้วนะครับให้เรา มาบิดคันเร่งให้สุด นะบิดคันเร่งให้สุดปุ๊บ เราก็เปิดสวิตช์กุญแจ นะแล้วก็ดูที่ไฟ พอไฟมันเริ่มกระพริบปุ๊บ เราก็ปล่อย สักพักหนึ่ง นะสักแป๊บหนึ่งจะขึ้นเขาจะขึ้นยืนยันโหมดมาว่าเนี่ยหนึ่งถ้ากระพริบหนึ่งครั้งก็คือ โหมดที่หนึ่ง นะถ้ากระพริบหนึ่งครั้งคือโหมดที่หนึ่ง กระพริบหนึ่งครั้งคือโหมดที่หนึ่ง อันนี้ถือว่าการตั้งค่า โหมดการฉีดนั้นเสร็จ สมบูรณ์นะครับแล้วทำการปิดสวิตช์กุญแจนะดึง ดึงสายออก นะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาทดสอบในการ สตาร์ทเครื่อง ว่าสตาร์ทง่ายไหมเดินเบาได้หรือเปล่า นะครับเราลองเร่งดู นะครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็ดับเครื่อง แล้วก็ปิดฝาอย่าลืมปิดฝาทุกครั้งนะครับเพราะว่าเป็นเป็นฝาที่กันน้ำแล้วก็กันฝุ่นละอองด้วย เก็บที่เดิม เสร็จเรียบร้อยนะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นแนวทางและกระบวนการ ตรวจสอบโค้ดนะครับตั้งค่ากล่อง ECM แล้วก็ตั้งค่าโหมดการฉีดแบบง่ายๆนะครับทดลองทำกันดูสุดยอด